สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก สำหรับวันนี้ เรามาดูระบบเกษตรกร ปลูกปาล์มน้ำมันแล้วก็ เลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก็ นี่แต่งใบแต่งต้นปาล์มแต่งปาล์มนะครับแต่งปาล์มตามปกติ แล้วก็นำใบของมันมา เพื่อนำไปให้แพะกินนะครับแพะกิน ก็เลี้ยงสัตว์ควบคู่ไปด้วยกับการปลูกปาล์มน้ำมัน การผสมผสาน หญ้าก็มีไว้ปล่อยแทะเล็มนะครับ ฉีดยาไปบ้างเล็กน้อย 2-3 ปีฉีดสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณ ครับ ก็นำไปให้แพะกินนะครับแล้วก็แต่งไปด้วย ใช้กำลังงานไปเล็กน้อยวันละต้นเวียนไปก็ครบหมดทั้งแปลงครับก็ตัด แล้วก็นำไปให้ก็กินชอบมากกินแล้วอ้วนด้วยครับ อ้วนสมบูรณ์ครับ มันมีสารอาหารครบ ครับ นี่ครับนักเรียนนะครับ กลับจากการศึกษาแล้วก็ ช่วยกัน เดี๋ยวเขาก็จะแบกใบปาล์มไปให้แพะนะครับ ไป ตอนนี้ก็ กลับจากโรงเรียนนะครับเป็นเรื่องปกติของนักเรียนอยู่แล้ว การบ้านมีก็ทำ ไม่มีก็ นำใบปาล์มไปให้แพะกิน เอาไปแค่พอไหว ครับเขาคงจะไม่เอาไปมากมายตามกำลังเขา ไม่ได้ใช้กำลังอะไรอย่างเด็กนะครับเป็นลูกเป็นหลาน ก็หัดฝึกทำงานไปครับ ก็การเรียนนะครับตอนนี้โดนมดกระโดดไปแล้วครับ โดด มดตัวเล็กสู้กันไม่ได้นะครับ ก็นี่แหละครับ การทำไร่ทำสวนทำพืช ทั่วไป ที่เราเห็นกันนะครับ ก็ ทำได้ครับ เลี้ยงสัตว์ วันนี้ก็ต้องพึ่งพาตนเอง ตามปรัชญาในหลวงครับ ทำ อย่าไปเบียดเบียนใครซึ่งใครอะไรประมาณนั้นนะครับ ทางปาล์ม ก็นำไปที่คอกแพะนะครับ แพะ ก็แต่งไปด้วยนะครับแต่งปาล์มก็ต้องแต่งอยู่แล้วนะครับใบปาล์ม แต่เท่าที่ผมเคยทำมาโดยที่ว่าไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะครับที่ผ่านมาก็ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางจะหักในลักษณะเนี้ย พอหักปุ๊บ อยู่ไปอยู่ไปเขาก็แห้งพอแห้งก็ตัดยากด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลากใบปาล์มนะครับ เพื่อนำให้แพะ รับประทาน นะครับ ก็ มีนะครับ ผสมผสานกันไปเรื่อยๆ ก่อนผมก็คิดว่า ทำอะไรให้มันใหญ่โต แต่พอคิดแล้ว เราสู้การตลาดไม่ได้นะ ก็ต้องผสมผสานกันไป นะครับ ถึงคอกแพะเป็นที่เรียบร้อย เหมือนมูลเขาเรียกอะไร เอาแค่ ทำได้นะครับ มาเยี่ยมชมกันใหม่นะครับ วันนี้รู้สึกว่าทำงานไปด้วย ถ่ายสารคดี เชิงเกษตร เหนื่อยหอบเหมือนกันแหละครับ อ้าวนี่ให้ดูนะครับ ไอ้นี่เขาเรียกว่า ส้มแป้นนะส้มแป้น โอ้ลวกน้ำมันจิ้มน้ำพริกอย่างอร่อยนะครับ เลี้ยงแพะนะครับ เชิงปศุสัตว์เกษตรกรเชิงปศุสัตว์ นำใบปาล์มที่เราแต่ง วันถ้าเราแต่งได้ ต้นหนึ่ง กว่าจะครบ 300-400 ต้นที่เราปลูกไว้เนี่ยต้นใหม่ก็มีทางใหม่ออกมาอีกแล้วนะ คิดแล้วต้องแต่งทิ้ง ก็นำให้เขากินดีกว่านะครับ นี่เรามาคุยกันในเชิงว่า ทำปศุสัตว์ บวกกับทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับ ไปกันได้อย่างสวยงามมาก พบกันใหม่โปรแกรมหน้าครับ